ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะวันนี้เรามาอยู่กันที่อู่เถ้าแก่แดงครับนะครับวันนี้อยู่ที่อู่เถ้าแก่แดงบางบ่อนะครับ นี่นะครับวันนี้เรามาส่งเจ้าตัวเล็กครับ พี ซี อาร์ Cat สามศูนย์สามนะครับวันนี้ก็มาครับกับบรรยากาศตอน เย็นๆครับสี่โมงเย็น นะครับก็เทเลอร์มาถึงเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ฝ่ายขายและฝ่ายบัญชีตามหลังมาพี่น้องนะครับ นี่นี่นะครับก็ อยู่นี่แมคโครนะฮะก็ส่วนใหญ่นะฮะรถบางนามดครับ นะครับก็มีอู้ หลายคันเนอะนะครับของเถ้าแก่แดงนะครับตัวนี้ก็เป็น คันสาน้องเล็กนะฮะสามศูนย์สาม ซี อาร์ <coughs> นะครับนี่ มาพร้อมกับระบบแรงหัวเจาะครับตัวนี้เป็น สามหนึ่งสอง บี อู้ตัวนี้นานเลยนะครับนี่ นี่ดูนะครับมีแต่โลโก้โลโก้บางนาตั้งแต่ยุคแรกๆนะฮะอันนี้ตอนที่เราเป็นบางนามอเตอร์แล้วนะครับจะมีคันหนึ่งที่เป็นบางนาแทรคเตอร์นะครับเดี๋ยวเอ๊ะตัวนั้นน่าจะเป็นรุ่นรุ่นหกรุ่นหกนะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็ใช่ครับสามหนึ่งสอง สามหนึ่งสอง บี นะครับอันนี้ก็สามสองศูนย์ ซี ซี อาร์ นะครับสามสองศูนย์ ดี ซี อาร์ นี้มีอยู่สองคันเลยนี่นะครับดูโลโก้บางนา ครับตัวนี้น่าจะเป็นล็อตแรกครับเนี่ยล็อตแรกเพราะล็อตแรกนี้ แกจะทำสีแล้วนะครับนี่ล็อตแรกสามหนึ่งสองอ่า แกจะใช้เป็นตัว B นะครับส่วนใหญ่ สามหนึ่งสอง บี นะครับดูครับสติกเกอร์ เป็นลูกถือว่า เป็นลูกค้า วี ไอ พี นะครับอู้รู้จักตั้งแต่บ่าวโจยังมาฝึกงานนะพี่น้อง มาฝึกงานใหม่ๆอันนี้ส่วนตัว ส่วนตัวสองร้อยน่าจะหลังสุดนะฮะหลังสุดก่อนที่จะมาอุ้ยไม่ใช่สองร้อยสิ ไอเจ็ดสิบก่อนนะ พี ซี เจ็ดสิบ ลองกันแล้วฮะลองกันแล้ว นี่ ตอนนี้ก็ใช่ เอา คนขับลองเลยลองเลยผิวเปล่าลองก่อนลองก่อน มือหนึ่งมือมือหนึ่งหรือมือสอง นี่ ดูครับ อู่เถ้าแก่แดงบางบ่อ เนี่ยเจ้าของบริษัทครับ นี่ โอ้ น้องเล็กครับ อันนี้ก็คือทำให้ใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงลงช่วงล่างนะฮะก็ตามที่ได้ไลฟ์ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะฮะ โอ้ผิวดีครับ มีท่าม้วนเหล็ก <laughs> ครับก็ โอ้ นี่ โอ้ตะเดินแรงดีแท้ อันนี้ก็ สามสิบรุ่นเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ นานแล้วนะคันนี้ น่าจะ ซื้อคันใหม่มาเสริมครับ ผมก็รถเยอะนะครับวันนี้ นี่อันนี้สามหนึ่งสองบี แต่ไม่รู้ว่าคันไหนคันแรกเด้อเพราะว่าแกก็ทำสี นี่ก็ซื้อจากบางนาเหมือนกันนะครับคันนี้ตั้งแต่ที่เราอยู่หน้าร้านนะฮะ เทรลเลอร์ก็ยังเป็นเทรลเลอร์คันเดิมนะครับ เทรลเลอร์ มีเฮียบ ตอนนั้นมี พี ซี สองร้อยรุ่น สองร้อยรุ่นห้านะฮะแต่สองร้อยรุ่นห้าน่าจะอยู่ข้างนอกครับ นี่ ครับก็ เถ้าแก่แดงครับบางบ่อนะครับก็ เป็นนั้นว่าเสร็จสับพิธีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโอ้วันนี้เกรดเดอร์ไม่อยู่นะครับจะมีเกรดเดอร์อีกหนึ่งคันนะ นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะฮะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะฮะแล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับ สำหรับช่องน้อยๆของเราได้ดีเสมอมานะครับสำหรับวันนี้กับผมพร้อมกับทีมงานนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ นะครับ เดี๋ยวเราพบกันนะฮะคลิปหน้าครับวันนี้มาส่งกับบัญชีครับ เถ้าแก่เขากำลังตรวจรถใหม่ครับใส่เสื้อ โน่นนะ อ่ะครับเป็นอันว่าเสร็จสับพิธีครับมาส่งเสร็จสับเรียบร้อยพบกันคลิปหน้าสำหรับส่งเจ้าสามศูนย์สาม ซี อาร์ นะฮะแคทน้อยนะครับก็ มาส่งที่อู่เถ้าแก่แดงนะฮะบางบ่อนะครับซอยเจ็ด อ่าเราเข้าซอย เอแบกมานะครับซอยเจ็ดเลี้ยวซ้ายนะครับกลับมาเรื่อยๆครับ ก่อนถึงสะพานข้ามคลองครับเลี้ยวซ้ายเจออู่เลยนะครับสุดท้ายนี้กับผมพร้อมกับ ทีมงานนะครับอู่เถ้าแก่แดงต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับเข้ามาสวัสดีครับ